สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่ TGT Channel ครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม The Legend of Zelda Breath of the Wild กันนะครับผมนะวันนี้ครับจะมาสอนหาดาวตกกันนะครับผม Star Fragment ครับที่ถืออยู่นี้ครับว่าหากันอย่างไรบ้างครับที่เห็นได้เยอะๆอยู่นะฮะจะมาสอนฟาร์มกันนะฮะมาเริ่มแรกครับเราจะไปที่Dueling Peak นะครับนะฮะ ตรง ศาลเจ้าฝาแฝดนะครับผมนะ Dueling Peak Tower ตรงนี้นะฮะเราจะว้าไปที่ศาลเจ้านี้ครับ ศาลเจ้าฝาแฝด แล้วก็ขึ้นมาข้างบนนี่ก็คือ ใส่เสื้อกันหนาวไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้นะฮะจะมี แท่นบูชา Korok Seed อยู่นะฮะ มี Korok อยู่หนึ่งอันนะฮะ เราจะใช้จุดนี้ครับเป็นจุดสำหรับการหาดาวตกนะครับผมนะโดยการก่อแคมปิ้งกองไฟครับ ข้ามเวลาไปที่ตอนเช้าก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ข้ามเวลาไปที่ตอนกลางคืนครับต้องทำอย่างนี้นะครับผมนะ นอนไปตอนเช้าแล้วนอนไปตอนกลางคืนจากนั้นก็รอครับรอไปฮะ มองบนท้องฟ้าฮะรอ สัก 3-5 นาทีฮะ เราจะเจอดาวตกมาฮะ ตกลงบนพื้น จากนั้นนี่ก็เราต้องทำการซูมไปฮะแล้วก็กดอนาล็อกฮะแล้วก็กด Mark Map ไว้นะฮะแล้วก็ไปในว่าไปที่ศาลเจ้าที่ใกล้ที่สุดนะฮะที่ดาวตก อยู่ตรงนั้นนะฮะ พอเราวาร์ปมาถึงครับเราก็ หาแสงต้นกำเนิดแสงนะครับวิ่งไปตรงนั้นเลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นวิธีการฟาร์มดาวตกนะฮะ พอเข้าใกล้ ดาวตกปั๊บเราก็สามารถเก็บได้ฮะ ต่อมานะฮะ ทีนี้อยากได้เพิ่มฮะเราก็วาร์ปกลับไปที่เดิมครับศาลเจ้าฝาแฝดฮะ แล้วก็ขึ้น ไปข้างบน ไปก่อคบไปนอนแคมปิ้งนะฮะอีกรอบหนึ่ง เลือกตอนเช้านะครับ จากนั้นเนี่ยก็ก่ออีกรอบนึงครับก่อ แล้วก็ไปนอนตอนกลางคืนนะฮะ ทำอย่างนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆ จากนั้นก็เหมือนเดิมครับรอ 3-5 นาทีนะฮะเนี่ยเราก็จะเจออีกดวงหนึ่งฮะ แล้วก็ mark map ไป แล้วก็ว้าไป ศาลเจ้าที่ตำแหน่งใกล้ที่สุดนะฮะ อันนี้ก็เป็นวิธีการฟาร์มนะครับสำหรับ หาดาวตกฮะอันนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วครับผมหาดาวตกที่ง่ายที่สุดละ เราเดินตรงไปเรื่อยๆฮะแล้วก็ไปเก็บ จะพบว่านะครับเราอาจจะใช้เวลาประมาณสัก3นาทีต่อ1ดวงนะฮะ โอเคนะฮะ แล้วก็ อยากได้เพิ่มอีกฮะก็วาร์ปกลับไปที่ Dueling Peak นะฮะ ทีนี้มันจะมี บางอันนะครับที่ตกลงแม่น้ำนะครับ คำแนะนำครับก็อย่าให้มันตกลงแม่น้ำครับถ้าตกลงแม่น้ำปั๊บมันจะไม่สามารถเก็บได้นะฮะอันนี้บอกไปก่อน โอเคฮะต่อมาเราจะใช้หาดาวตกโดยการสแกน Amiibo นะครับผมนะซึ่งมันจะมี Amiibo ในเกมผมน่าจะประมาณสัก4ตัวนะครับผมนะ แล้วก็มีตัวนี้ตัวนึงครับผมยังไม่สามารถหาซื้อได้ฮะ เป็นเซลดาของ เซลดาการ์ตูนแล้วก็อันนี้ก็เป็นเซลดาภาค Breath of the Wild นะฮะชุดสีฟ้านะฮะ ส่วน2ตัวหลังนี้ก็รีวิวไปละนะฮะอันนี้เราสามารถหาดาวตกจากการสแกน Amiibo ได้นะครับผม มาต่อมาครับเราจะหาดาวตกตามสถานที่ต่างๆของในเกมนี้นะครับผมมาที่ตำแหน่งแรกนะครับที่ Woodland Tower นะครับผมนะ โอเคนะฮะเราจะล่อนมาจากหอคอยฮะ แล้วก็มาอยู่ตรงด้าน ตรงนี้ครับผม มันจะมีหนองโคลนอยู่ Military Training Camp นะครับตรงนี้แถวๆนี้ จากนั้นนะครับเรา ใช้พลังแม่เหล็กครับสแกนหามันจะมีกล่องเหล็กที่อยู่ใน หนองโคลนตรงนี้ ยกขึ้นมาครับผม เราก็จะได้ Star Fragment มาฮะ ต่อมาฮะ ที่ที่2นะครับในเกมนี้เดี๋ยวเราจะไป ตรงตำแหน่ง ตรงไฮรูน Castle นะครับผมที่ปราสาทไฮรูนฮะปะว่าไปที่ด้านหลังของปราสาทนะครับศาลเจ้าด้านหลังนี้ พอมาถึงนะครับผมเราก็ล่อนลงมานะครับผมมันจะเป็นสะพานไม้ แล้วก็มีพวกกิ้งก่าอยู่นะฮะ ก็ต้องระวังหน่อย ก่อนอื่นใช้ อูโบซ่าจัดการก่อน ให้มันชะงักแล้วก็เอา แม่เหล็กนะครับสแกนหากล่องข้างล่างฮะ แล้วเปิดกล่องมาฮะ เราจะได้ดาวตกมาฮะผม อันนี้คือ ตำแหน่งที่2ฮะตำแหน่งต่อไปครับผมจะอยู่ทางทิศตะวันออกนะครับอยู่ทางด้านตะวันตกของสพู ไบรท์นะฮะ ถ้ามาถึงแล้วเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้มันจะมีพวก monster ตรงนี้อยู่มีตัวไฟฟ้า ก่อนเข้าไปเก็บก็จัดการในพวกนี้ให้เรียบร้อยฮะ ด้านหลังมันจะมีกล่องอยู่ฮะ เปิดกล่องมาก็จะได้ดาวตกมาครับผม ต่อมานะครับผมเดี๋ยวเราจะไปที่stable นะครับที่ อันนี้กันนะครับผมนะ Snowfield Stable นะฮะ ก่อนอื่นนะครับเราต้องเอาอาหารนะครับให้หมาครับเอาเนื้อให้หมากินก่อนนะครับ เพื่อให้มันเชื่องนะครับแล้วมันก็จะนำเราไปหา ของให้เรานะครับผมนะ ย้ำนะครับว่าต้องให้นะครับไม่ให้มันจะหาเราจะหาไม่เจอครับผมมันกล่องมันจะไม่โผล่มา โอ้ไม่นำไปอีก <laughs> บั๊กของเกม โอเคฮะอยู่ตรงนี้ ใช้แม่เหล็กดึงขึ้นมา อันนี้ได้มาอีกดวงหนึ่งนะต่อมาฮะไปที่เมือง ลูลาลินนะครับผมเมืองทะเลนะฮะ เหมือนกันฮะอันนี้มันจะอยู่ตรงนี้แหละแต่ว่าเราไม่สามารถหาเจอได้สแกนหาไม่เจอ เราต้องให้หมาช่วยหาให้เรานะผมนะ โอเค เราวิ่งไปตรงกลางเมืองนะครับแล้วก็เนี่ยเจอหมาตัวนี้เอาอาหารให้มันนะฮะ ให้มันกินอาหารแล้วก็เดี๋ยวมันจะเชื่อง แล้วเดี๋ยวมันจะ พาเราไปหากล่องนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ตามน้องตัวนี้ไปครับผม จะสังเกตนะครับผมตอนแรกเราสแกนหาไม่เจอนะครับผมนะแต่พอเราให้อาหารหมาน้องตัวนี้ฮะ เราก็สามารถหาได้ฮะ อันนี้เป็นเงื่อนไขของเกมมานะครับผมนะ ต่อมานะครับผมนะเดี๋ยวเราจะไปที่ Woodland นะฮะเขต Woodland นะฮะไปที่ Woodland Stable นะฮะ ว้ามาตรงนี้ฮะแล้วก็ เข้าไปที่ Woodland นะฮะ เราจะมาคุยกับเด็กคนนี้นะครับผมนะ เด็กคนนี้บอกว่าเขาอยากเล่นบอลลูนนะครับผมนะโดยเอาบอลลูนยกถังอันนี้ให้ได้ก่อนนะฮะ แล้วเขาถึงจะให้ของขวัญให้กับเรานะฮะ แล้วก็รับ quest Balloon Flight นะครับผมนะ แล้วก็เอาบอลลูนนะฮะ ผมถือไว้แล้วก็ แปะกับตัวถังนะฮะแล้วก็เอาถ้ายังลอยไม่ได้เอาอีกลูกหนึ่งฮะ ทีนี้นะครับเด็กก็เอา Star Fragment ให้กับเรานะฮะเป็นของรางวัลให้กับเรานะฮะ โอเคแล้วก็เคลียร์ quest บอลลูนไฟได้นะฮะ ต่อมาครับเดี๋ยวเราจะไป ที่Stable นะครับอันนี้กันนะครับผมนะ Outskirt Stable นะฮะ มันจะอยู่ทางด้าน ต้นไม้จะมีผู้หญิงคนหนึ่งครับอยู่ใต้ต้นไม้นี้ฮะ เราคุยกับผู้หญิงคนนี้นะครับผมนะ เธอบอกว่าเธออยากเห็น คนที่เป็นฮีโร่นะครับซึ่งฮีโร่ของไฮรูนะฮะ ก็คือจะต้องมีดาบ Master Sword นะครับผมนะ ทีนี้ถ้าเรามีดาบ Master Sword เราก็สามารถโชว์ให้เขาเห็นได้นะแล้วก็รับตัว ดาวตกไปฮะแล้วก็เคลียร์ quest My Hero นะฮะ ก็ประมาณนี้ฮะวิธีการหาดาวตกนะฮะในเกมนี้ฮะ มีวิธีการฟาร์มแล้วก็หาจากตามสถานที่ต่างๆนะฮะก็ เลือกเอาได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะได้เยอะๆก็ไปฟาร์มวิธีแรกกันนะฮะ โอเค จากนั้นนะครับดาวตกเนี่ยเราสามารถเอาไป อัปเกรดได้นะฮะกับพวกชุดต่างๆครับชุดเขียวของลิงก์ของภาคก่อนๆหรือไม่ก็ชุดแชมเปี้ยนสีฟ้าฮะ โอเคครับผมนะ คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ครับช่อง TGT Channel ครับไปก่อนครับสวัสดีครับ